วันที่ 21 มกราคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 60 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการขึ้นปีใหม่ สิ่งสำคัญในการอบรมสั่งสอนลูกคือการทำตนให้ดี เงื่อนไขก่อนหน้าของทั้งสองไม่ทำร้ายกัน คุณธรรมทั้งปวงหวนสู่ประชา คือใช้เต๋าปกครองแผ่นดิน หากผู้ปกครองมีรักเมตตาและสงบนิ่ง ผู้ใต้ปกครองมีความบริสุทธิ์เรียบง่ายและวิริยะก้าวหน้า ทุกคนร่วมกันปฏิบัติตามกฎเดียวกัน ในสภาพแวดล้อมของสังคมได้ ให้ความเคารพต่อคุณสมบัติขั้นเทพของผู้คนทั่วไป ทุกคนได้รับอิทธิพลนี้และปฏิบัติเช่นเดียวกัน นี่คือคุณธรรมทั้งปวงหวนสู่ประชา ในที่นี้ผู้ที่แสดงบทบาทได้มากกว่า คือผู้มีตำแหน่งสูง หากผู้ปกครองอยากทำร้ายผู้คน ผู้ที่อยู่ใต้ปกครองไม่มีกำลังต่อต้าน หากผู้ปกครองสามารถใช้เต๋าปกครองทั่วหล้า สร้างสนามแม่เหล็กของสภาพแวดล้อมที่มีคุณธรรมล้ำลึก ประชาชนของประเทศนั้น และลูกหลานของครอบครัวนั้น ล้วนจะได้รับการหล่อเลี้ยง การอบรมสั่งสอนของครอบครัวในยุคสมัยนี้มีปัญหามากมาย และมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ อันที่จริงมิใช่การอบรมสั่งสอนมีความสลับซับซ้อน แต่เพราะไม่มีความบริสุทธิ์เรียบง่ายอีกต่อไปแล้ว หากการศึกษา ปฏิบัติตามกฎที่ทั้งสองไม่ทำร้ายกัน คุณธรรมทั้งปวงหวนสู่ประชา ปัญหามากมายจะได้รับการแก้ไข ประโยคที่ว่าทั้งสองไม่ทำร้ายกัน หมายถึง ไม่ทำร้ายทั้งผู้อื่นและตนเอง ในชั่วชีวิตคนเราเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ถูกทำร้ายเลย แต่อย่าจงใจสร้างการทำร้ายขึ้น เมื่อไม่เพราะเหตุของการทำร้าย ย่อมไม่มีผลที่ถูกทำร้ายเกิดขึ้น คำว่าทำร้ายในที่นี้ประกอบด้วยร่างกายและจิตใจเป็นต้น ทุกด้าน บางครั้งร่างกายถูกทำร้ายมักรักษาหายได้อย่างรวดเร็ว แต่จิตวิญญาณถูกทำร้ายกลับแฝงเร้นไว้ลึกมาก หากชำระล้างจุดอุดตันภายในจิตใจไม่ทัน จุดอุดตันนี้อาจส่งผลกระทบต่อคนไปตลอดชีวิต ในการอบรมสั่งสอน พ่อแม่จำนวนมากวางความปรารถนาเชิงอัตวิสัยของตนไว้ก่อนหน้าความต้องการของเชิงภววิสัยของลูก ดังนั้น พ่อแม่บางคนจึงให้ความสำคัญแต่ผลการเรียนเป็นวีรชน บ้างก็เรียกร้องให้ลูกเป็นอย่างที่ตนคาดหวังไว้ แต่เป้าหมายของการอบรมสั่งสอนคือการให้ชีวิตเติบโตอย่างมีความสุข การเติบโตที่ว่านี้มิได้หมายถึงเพียงการพัฒนาทางร่างกาย ยังมีการพัฒนาจิตใจให้สมบูรณ์อีกด้วย หากมองข้ามการเจริญเติบโตของชีวิตในระดับที่สูงยิ่งขึ้น เช่น ลูกจะมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เป็นคนดี แข็งแกร่งทรหด หรือแบกรับหน้าที่ได้หรือไม่เป็นต้น นี่คือการทำร้ายที่รุนแรงที่สุดของชีวิต น่าเสียดายที่ปัญหาของเด็กสมัยนี้คือ ไม่มีแรงบันดาลใจในการเรียน ไม่มีความสามารถในการเข้าสังคม ไม่สนใจโลกแห่งความเป็นจริง และไม่มีความรู้เกี่ยวกับคุณค่าของชีวิต เพราะปลาอยู่ในกระทะ จะกลับด้านตอนไหนก็ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับตัวเอง ดังนั้น เด็กหลายคนจึงไม่อยากแสวงหาความก้าวหน้า พ่อแม่มากมายรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม ตนเองนั้นเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นชัดๆ แต่ลูกกลับไม่ยอมรับ อันที่จริง พ่อแม่ที่ดีจะไม่พูดถึงการอุทิศตนหรือเสียสละ แต่จะประดับคุณสมบัติขั้นเทพไว้กับตน คุณสมบัติขั้นเทพมาจากการปฏิบัติตามเต๋า เมื่อปฏิบัติตามเต๋าเราจะทำร้ายใครไม่ได้ และไม่ทำร้ายตนเอง เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่ทำร้ายกัน ทุกชีวิตจะมีพื้นที่ให้เจริญเติบโต ทุกครั้งที่คุณธรรมอันดีงามได้ปฏิบัติจนเป็นอัตลักษณ์ จะกระตุ้นคุณธรรมอันดีงามของอีกฝ่ายให้ทำงาน เช่นนี้จึงเป็นการสร้างสนามแม่เหล็กแห่งความผาสุก ที่คุณธรรมทั้งปวงหวนสู่ประชาขึ้นในครอบครัว ลูกคือกระจกบานหนึ่ง สิ่งสำคัญในการอบรมสั่งสอนลูก คือการทำตนให้ดี นี่คือภูมิปัญญาของคุณธรรมทั้งปวงหวนสู่ประชา ขอเพียงพ่อแม่กลายเป็นสภาพแวดล้อม ลูกจึงเป็นตัวของตัวเอง การมอบเรื่องของลูกคืนให้ลูกไป เท่ากับเป็นการคืนพลังให้แก่เขาด้วย เช่นนี้ลูกจึงสัมผัสได้ถึงความปิติของชีวิตที่เจริญเติบโต ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนให้เขาทำทุกสิ่งต่อไป ครอบครัวคือประเทศขนาดเล็กที่สุด ในคำพูดและการกระทำของพ่อแม่ มีการยอมรับและความเข้าใจของลูกแฝงเร้นอยู่ ในชะตาชีวิตของลูกได้แบกรับน้ำหนักของพ่อแม่ไว้ คำพูดและการกระทำของพ่อแม่ ในบางระดับก็ได้แฝงเร้นโชคและภัยของลูกไว้ หากพ่อแม่ปฏิบัติตามกฎในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงได้ ไม่เพียงจะเป็นการมอบความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่ครอบครัว แต่ยังเป็นการมอบอุทิศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้แก่สังคมและฟ้าดินด้วย เมื่อทุกครอบครัวมีเต๋า คือความผาสุกที่มากที่สุดในโลก อาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 21 มกราคม 2566 เผยแพร่วันที่ 1812